ดี๋ยวพี่โทรกลับไปหาดาบก็แล้วกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไม่
เริ่มเข้าสู่ น่าจะคลี่คลายเรื่องของกระแสวันนี้กระแสเรื่องคำสั่งห้ามลำนะครับ น่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันเสียมากกว่านะ
ค่ะ
การสื่อสารที่ยังไม่ชัดเจน เท่าที่ผมตรวจสอบมานะ
ค่ะ
จาก พี่ๆในท้องที่กกตูมแถวนั้นนะ ก็ได้รับการยืนยันมาด้วยวาจาไม่ขอเปิดเผยแหล่งข่าวนะ
ค่ะ
ว่า อันที่จริงแล้วตำรวจที่เขาไปไถ่ถามเขาถามว่า สรุปแล้วบ้านกกอกเนี่ยที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์มีการละเล่นน้ำไหมคือมันเป็นงานเก็บ ประมาณว่าเป็นการหาข่าวเก็บสถิตินะครับมีจัดกิจกรรมมโหรสพนู่นนี่นั่นไหมคือทาง
ค่ะ
ฝ่ายตำรวจระดับภูธรจังหวัดเขาต้องการข้อมูลว่าในท้องที่จังหวัด ภาพรวมในมุกดาหารเนี่ยยังมีการจัดประเพณีสงกรานต์กันอยู่หรือไม่
ค่ะ
นะเขาก็ออกมาตะเวนถามมาถามที่บ้านของ ผู้ใหญ่นิ่มนะ
ค่ะ
ก็มาถามแต่ว่าจังหวะไม่อยู่ยังไม่เจอกันนะ
ค่ะ
ก็ถามไปทุกหมู่บ้านแหละไม่ใช่แค่บ้านกกอกนะครับ
ค่ะ
ก็ถามไปถามมาก็มีประเด็นที่ เหมือนว่ามีเจ้าหน้าที่ไปถามที่บ้านแม่คำใสใช่ไหม บ้านแม่คำใสเสร็จแล้วก็เลย ผมมั่นใจอย่างนี้นะว่าคงจะเป็นเรื่องของการสื่อสารไม่ชัดเจนระหว่างผู้สื่อสารหรือตำรวจก็ดีหรือคนรับสารไม่ดีนะครับก็ปรากฏคลิปมาในช่องของแดกเดอร์ว่าห้ามคนเดียวก็ไม่ให้ลำสองคนก็ไม่ให้ลำ
อืม
ประมาณนั้น
ค่ะค่ะค่ะ
น่าจะเป็นการกระเซ้าเย้าแหย่กันหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
นะครับ ในกรณีที่จะต้องห้ามกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องอ้างอิงประกาศคำสั่งของผู้มีอำนาจในจังหวัดก็คือผู้ว่าหรือคณะทำงานเกี่ยวกับการควบคุมป้องกันโรคระบาดนะครับ ผมก็ไปตรวจสอบตรวจค้นต่อไปว่ามุกดาหารมีคำสั่งอย่างเป็นทางการ ในส่วนกรณีนี้อย่างไรนะ มีคำสั่งเรื่องมาตรการเนี่ยนะการ เร่งด่วนเพื่อเฝ้าระวังป้องกันควบคุมการระบาดของโรคโควิดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คำสั่งฉบับล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นคำสั่งที่ 1515/2564 ลงวันที่ 15 นะครับ
ค่ะ
ลงวันที่ 15 เมษายนก็เมื่อวานวันนี้วันที่ 16 นะครับ ก็ไม่มีข้อกำหนดในการห้ามลำนะไม่มีแต่ว่าเนื้อหาหลักใหญ่ใจความในคำสั่งนี้นะ
อืม
รายละเอียดตัวหนังสือทุกๆตัวไม่อ่านนะ ไม่ขอเปิดเผยนะเอาข้อหนึ่งเนี่ยข้อหนึ่งก็มีสถานที่ต้องห้าม คือปิดไปเลยห้ามเปิดห้ามให้บริการห้ามจัดห้ามสร้างห้ามทำเนี่ยนะก็รวมๆแล้ว12นะฮะสถานที่ให้จัดให้มีการซ้อมหรือเล่นพนันไก่ชน พนันชนไก่กัดปลาสถานที่อื่นใดทำนองเดียวกันอย่างเงี้ยรวมถึงห้ามชุมนุมมั่วสุมเล่นพนันทุกประเภทอันนี้มันผิดอยู่แล้วในตัวกฎหมายห้ามส่วนข้อ2ห้ามสวนน้ำสวนสนุกสระว่ายน้ำ บ้านกกอกก็ไม่มีสวนสนุกก็ไม่มีสระว่ายน้ำก็ไม่มี
ค่ะ
สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นสำหรับเด็กนะฮะเครื่องเล่นเป่าเครื่องเป่าลมนึกออกไหมตามตลาดนัดต่างจังหวัดอ่ะเขาจะมีไอ้บอลลูนใหญ่ๆอ่ะที่เป่าลมเป็นสไลเดอร์อะไรพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
แบบนั้นเขาไม่ให้มีนะฮะตลาดนัดตลาดน้ำเนี่ยห้างสรรพสินค้า นะครับไอ้ประมาณนี้ให้ปิดแต่ก็มีข้ออนุโลมอยู่นะ
ค่ะ
กรณีห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาให้เปิดปิดเป็นเวลา นะครับให้เร็วขึ้น เปิดเร็วเปิดช้าเช่นเปิดธรรมดา9 โมงก็เป็นเปิดเที่ยงปิด6 โมงเย็นประมาณนี้ เขาก็ไม่ได้ห้ามปิดเสียทีเดียว ข้อ4ก็คือโต๊ะสนุกเกอร์บิลเลียดร้านข้อ5ร้านเกมร้านตู้เกมร้านอินเทอร์เน็ตนะที่มันจะเข้าข่ายลักษณะมั่วสุมได้ทันที ข้อ6โรงเรียนศิลปะการต่อสู้ข้อ7โรงภาพยนตร์โรงมหรสพข้อ8นะสถาบันกวดวิชาข้อ9ก็คือโรงเรียนสอนขับรถยนต์นะฮะ
ค่ะ
สอนขับรถยนต์ที่รับรองจากขนส่งทางบกนะครับข้อ10สถานประกอบการเพื่อสุขภาพอันมีลักษณะเป็นการแช่น้ำอบไอน้ำนวดหน้า เว้นนะยกเว้นร้านนวดแผนไทย นะนวดฝ่าเท้า หรือเป็นการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐ ข้อ11นะสนามฝึกซ้อมมวยโรงยิมค่ายมวยเนี่ยปิดเลยนะฟิตเนสนะสถานที่ที่ออกกำลังกายลักษณะอาคารปิดก็คือห้องแอร์นี่แหละครับปิดไปเลยนะก็มีเท่านี้ นะส่วนข้อ2ก็บอกว่าให้เจ้าพนักงานปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนงานท้องถิ่นนะเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคดังนั้นเนี่ยผู้ใหญ่นิ่มก็ต้องได้รับฐานะนี้ด้วยเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนะมีอำนาจหน้าที่เนี่ยไอ้ตรงนี้เขาก็กำหนดอำนาจหน้าที่มานะว่า วางเครือข่ายการติดตามบุคคลเข้าออกจัดตั้งจุดคัดกรองนู่นนี่นั่นนะครับข้อ2ผลการตรวจหาก สืบเนื่องจากข้อ1นะคะให้คัดกรองบุคคลเข้าออกในชุมชนตัวเองเนี่ยถ้าปรากฏว่ามีใครเกิน 37.5 องศาเซลเซียสเนี่ยนะให้แจ้งสาธารณสุข ในพื้นที่ทราบ นะข้อ3 หากตรวจสอบพบว่าบุคคลดังกล่าวเดินทางมาจากสถานที่เสี่ยงพื้นที่เสี่ยงทั้งในจังหวัดและนอกเขตจังหวัดมุกดาหารนะครับ ให้ใช้อำนาจตามมาตรา 34 แห่งพรบควบคุมโรคเนี่ยสั่งกัก สั่งแยกควบคุมไว้สังเกตณสถานที่ตามกำหนดไม่น้อยกว่า 14 วัน นะฮะ ข้อ 4 นะกรณีเป็นญาติใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิดกรณีว่าตรวจพบแล้วมีผู้ติดเชื้อเข้ามาในบ้านเนี่ยนะ เป็นญาติใกล้ชิดทั้งหลายเนี่ยนะให้บุคคลที่อยู่ระหว่างรอผลการตรวจโรคอีกครั้งหนึ่งจากสถานพยาบาลเนี่ยนะครับกักบริเวณตัวเอง 14 วันมีครับมีแค่นี้ครับหลักใหญ่ใจความนะ แล้วก็มีเพิ่มเติมว่าห้ามจัดประชุมสัมมนาจัดงานเลี้ยงทุกประเภท ให้ส่วนราชการที่กำกับสถานที่ท่องเที่ยวเช่นอุทยานแห่งชาติอะไรพวกนี้ควบคุมการเข้าออกห้ามไม่ให้มีการ จำหน่ายการบริโภคการจับกลุ่มตั้งวงสุรา ก็มีเท่านี้เอง ไม่ได้ห้ามในการลำไม่มีแต่ว่ากระแสข่าวตั้งแต่เที่ยงที่ผมตรวจพบเนี่ยนะ คือก็ได้โทรไถ่ถามพรรคพวกเพื่อนฝูงนะในท้องที่ ไม่บอกว่าใครนะก็ได้ทราบว่ามันมีปรากฏการณ์หนึ่งว่าข้อเท็จจริงหนึ่งก็คือมีการร้องเรียนจริง
อือฮึ
มีการร้องเรียนจริงจากภาพ
อืม
จากกรณีของมีการลำ115นางลำนายลำเนี่ยนะ ไอ้ภาพตรงนี้ต่างหากที่เป็นปฐมเหตุ
อืม
ให้ มีการร้องเรียนไปที่ไม่ใช่ร้องเรียนที่ตำรวจนะร้องเรียนไปที่อำเภอ
อืมอืม
นะฮะร้องเรียนไปที่ฝ่ายปกครอง
ค่ะ
นะครับว่ามีการ หน้าบ้านลุงพลเนี่ยลานพญานาคเนี่ยทำไมมีกิจกรรมคนจำนวนมากเกิดขึ้นได้นะฮะมันฝ่าฝืนต่อคำสั่งของจังหวัดมุกดาหารหรือไม่อย่างไร
อ
ให้ตรวจสอื
ม
บนะครับ ทีนี้ฝ่ายปกครองผู้รับเรื่องเขายังไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยข่าวที่ทราบมาแบบข่าวกองหนึ่งชั้นแล้วเนี่ยนะ การข่าวแจ้งว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเจ้าพนักงานผู้ควบคุมโรคในท้องถิ่นกกอก โดยตำแหน่งก็คือผู้ใหญ่บ้านและกำนันเนี่ยจะเข้าไปประสานข้อเท็จจริงที่อำเภอนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่ามันเป็นการให้ข่าวกระจายข่าวที่สับสนกันเรียบร้อยไปแล้วว่าห้ามลำเลย
ค่ะ โอ้
ห้ามลำมันมาจากความ ผมคิดว่าเป็นความหวังดี ของคุณแม่ออฟนะ
ค่ะ
พอคุณแม่ออฟเห็นกระแสข่าวนี้มาก็เลยได้ ไปบอกกล่าวกับคุณย่าอาชิเท่านั้นนะว่าเอ้ยตอนนี้มันมีปัญหาแบบนี้อยู่ห้ามลำก่อนได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับประมาณนี้นะฮะเนื้อข่าวสาระหลักใหญ่ใจความมันคือแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ว่าหยุดก่อนเดี๋ยวให้ตรวจสอบก่อนคือไม่ใช่ส่วนราชการออกคำสั่งห้ามนะครับ เดี๋ยวประชาชนจะเข้าใจผิดเนี่ยมัน จะเสียหายนะก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ว่า ทางผู้ใหญ่จะเข้าไปติดต่อข้อเท็จจริงกับทางอำเภอ
อืม
ว่ามีการห้ามอย่างนี้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
ป๊าด
แต่เบื้องต้นได้รับการยืนยันจากคุณแม่ออฟว่าเพื่อความสบายใจจึงได้บอกย่าอาชีว่าหยุดก่อน หยุดรอตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ขอมา confirm ข่าวสารที่น่าจะถูกต้องที่สุดนะครับ
ค่ะ
มันเกิดการร้องเรียนเข้าไป
อ๋อ
นะฮะแล้วมันก็มีตำรวจออกมาสอบถามนู่นนี่นั่นซึ่งมันคือตำรวจท้องที่เขาจะต้องทำรายงาน ในเขตอำนาจการควบคุมของอำนาจปฏิบัติการของตำรวจว่าในท้องที่เนี่ยมีที่ใดบ้างจัด ประเพณีสงกรานต์
โอ
มีที่ใดบ้างที่จัดกิจกรรมชุมนุมนู่นนี่นั่นนะครับ
้
นะถ้าเกิดว่าการลำ115 คนเนี่ยมันผิดกฎหมายจริงอ่ะเขาไม่มาบอกเฉยๆหรอกครับเขาจะมีหมายเรียกมาด้วยเลย ว่าคุณได้ฝ่าฝืนพรบควบคุมโรค นะครับ
โอ๊ยคนเข้าใจผิดกันไปเยอะมากนะดาบตอนเนี้ยเขาจะเข้าใจกันแบบ
ถูกต้องผม
กี่หมื่นแล้วคะกี่หมื่นกี่แสนแล้วที่เข้าใจกันแบบนั้นน่ะพี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้น
เป็นแสนแล้วกระจายเป็นวงกว้างแล้วผมก็ได้รับคำสั่งมาเนี่ยคำสั่งที่
โอ้
1515/2564 เนี่ยฮะจังหวัดมุกดาหารเนี่ยลงวันที่ 15 เมษายนเนี่ยนั่งอ่านอยู่3 รอบแล้วเนี่ยก็เอ๊ะมันก็ไม่ได้ห้าม
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ท่านก็ไม่ได้ห้าม
โอ๊ยเนาะ
ก็เป็นมาตรการเฝ้าระวังเท่านั้นนะครับ ทำไมมีข่าวออกมาว่าห้ามแม้แต่กิจกรรมลำก็ไม่ได้ถ้าคุณไม่ห้ามลำอ่ะนะ หนึ่งคนก็ลำไม่ได้ใช่ไหมคุณก็ห้ามคนเดินคุยกันน่ะสองคนน่ะไม่ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถูกไหมครับถ้าจะเอาประเด็นเป็นอย่างนั้น แต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น
อืมๆ
ข้อสับสนความสับสนในข้อเท็จจริงส่วนราชการย้ำนะส่วนราชการยังไม่มีคำสั่งใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น
ค่ะ
เมื่อสักครู่จะถามอย่างไรครับพี่
อืมงั้นคลิปล่าสุดไอ้คลิปไลฟ์สดก่อนหน้าเนี้ยพี่ปิดดีไหม หรือว่ายังไง
ไม่เป็นไรครับอันนั้นก็คือเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็
คือนาทีนี้ยังไม่มีส่วนราชการผู้รับผิดชอบโดยตรงมาชี้แจง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระแสข่าวลือมันเป็น
ค่ะ
สายกระแสข่าวมาเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ก็ฟังเราฟังมาแต่ทีนี้ในความห่วงใยของผมเนี่ยผมก็ในมือผมตอนเนี้ยผมก็ถือคำสั่งของจังหวัดมุกดาหารมานั่งอ่านอยู่
ค่ะค่ะ
ผมก็ตรวจสอบข่าวสารกลับไปยังท้องที่แล้วก็เขาก็ไม่มีคำสั่งห้าม
ค่ะ
ไม่มีนะ
ค่ะ
ส่วนราชการผู้รับผิดชอบเนี่ย เรื่องโรคระบาดเนี่ยก็ต้องเป็นคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
ในฐานะผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมุกดาหารชัดเจนนะชัดเจน นะครับคำสั่งลงวันที่15 เมษายนก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านวีระบอกว่า <chuckles> อ่านคอมเมนต์ท่านวีระหน่อยค่ะดาบ
เมียผู้ใหญ่ให้ข่าวห้ามรับไม่ใช่ให้ข่าว ประชาสัมพันธ์แก้ข่าวนะอย่าเข้าใจผิด
<laughs>
คือคุณแม่ออฟที่เคารพรักของผมเนี่ยท่านได้ยินข่าวมาท่านก็ไม่สบายใจจึงไปกำชับย่าอาชิว่า อย่าเพิ่งลำนะครับอย่าเพิ่งลำ นะเพราะมันมีกระแสข่าวไม่ค่อยดีนะฮะดังนั้นเนี่ย การที่จะเป็นคำสั่งฝ่ายราชการบังคับโดยชอบเนี่ยเราต้องรอพรุ่งนี้กำนันและผู้ใหญ่จะเข้าไปไถ่ถามข้อเท็จจริงนะฮะ แต่การประสานงานกับทางโทรศัพท์ตอนนี้มันยังชี้ชัดอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ เป็นความห่วงใยของคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นนะให้ไปบอกเพื่อนซีเนี่ยคุณย่าชีเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องมาแบบนี้อย่าเพิ่งลำเลยนะเองแค่นั้นเองแล้วข่าวมันหลุดรั่วออกไปได้อย่างไรเป็นไปว่าฝ่ายราชการสั่งห้ามลำนะ
โอเค
อันนี้ผมว่าเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิงเลย ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงเลย
ข้อเท็จจริงเดียวที่ปรากฏว่ามีก็คือมีผู้ร้องเรียนน่ะมีจริ
อื
งนะครับ
ม ค่ะ ๆ
แต่คำสั่งจากฝ่ายอำเภอฝ่ายจังหวัดยังไม่มีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวบอกว่ามีตำรวจไปแจ้งว่า ผมมั่นใจว่าตำรวจที่พูดอาจจะพูดเป็นประมาณว่า ถ้ามันยุ่งยากนะก็อย่าไปลำมันเลยคนเดียวก็ไม่ให้ลำประมาณนั้นแหละอารมณ์นั้นผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ดาบคะ
นะฮะ
ดาบคะ
ครับผม
ดาบอ่านคอมเมนต์หน่อยค่ะ <chuckles> 2-3 คอมเมนต์ท้าย ๆ <chuckles>
ช่องแดกเดอร์เหรอแม่ผู้ใหญ่ พูดห้ามจริง คืออย่างนี้ข่าวที่ออกไปข่าวกรองหรือยัง คำสั่งที่จะบังคับกับประชาชนได้ต้องเป็นคำสั่งราชการโดยชอบ การที่ มีจ่ามีดาบไปบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งลำเนี่ยมันไม่ใช่คำสั่งราชการ
โอ๊ย
ถูกไหมผมก็
ค่ะ
รีบเห็นกระแสข่าวนี้ตั้งแต่บ่ายแล้วเนี่ยผมก็ มันไม่สบายใจนะ ผมก็สอบถามกลับไปทางท้องที่เขาก็ไม่มียืนยันมานะเขาบอกว่าเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเอาเพื่อความชัดเจนวันนี้มันกลางคืนแล้วลำไม่ได้แน่นอน นะ
<laughs>
พรุ่งนี้เดี๋ยวกำนันก็จะไป ผู้ใหญ่ก็จะไปก็ไปถามอำเภอเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีคนร้องเรียนมานะจริงแต่ร้องเรียนห้ามลำเหรอมันไม่ใช่ นะเขาไปบอกว่ามันการลำอ่ะวันที่115คนน่ะเมื่อวันที่15ใช่ไหม
ค่ะ
115คนเนี่ย มันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่เขาเป็นร้องเรียนประมาณนี้นะครับ
<chuckles>
มันคนละเรื่องกันเลยกับมาบอกว่ามีการห้ามลำเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมข่าวลือมันไปเร็วมากไปเร็วมากถูกต้องครับพี่ ผมอยากว่าไงจุไลนะพี่จุไลนะ พี่จุไลรอคำสั่งจากจังหวัดก่อนถูกต้องครับ เรื่องจริงห้ามชุมนุมนี่มีครับมีในคำสั่งที่1515ก็มีห้ามชุมนุมแต่กิจกรรมการฟ้อนรำเนี่ยมันไม่ใช่การห้ามชุมนุม มันไม่ใช่การชุมนุมการฟ้อนรำเนี่ย นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะผมคิดว่าห้ามแม้กระทั่งจัดประชุมสัมมนา นะ จัดงานเลี้ยงทุกประเภทก็ห้ามนะตามข้อ3นะเงื่อนข้อ3อ่านอีกครั้งให้พี่ๆเข้าใจนะ ข้อ3เงื่อนไขและการ เปิดดำเนินการและการจัดการการรวมคน นะ การจัดการกิจกรรมรวมคนนะ ข้อ 3.1 นะ ห้ามมิให้จัดงานจัดกิจกรรมที่เป็นการรวมคนในพื้นที่สาธารณะนะครับเว้นแต่การจัดงานตามประเพณีนิยมงานแต่งงานงานบวชงานศพซึ่งได้รับอนุญาตจาก ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค อำเภอนะระดับอำเภอนะ อย่างเช่นแต่กรณีลำ115ท่านเนี่ยผู้ใหญ่นิ่มเนี่ยก็ไปยื่นขออนุญาตจากส่วนควบคุมแล้วว่าทำได้ แล้วก็ให้จัด social distancing กันเนี่ยนะก็ห่างกันคนละเมตร2 เมตรอะใส่หน้ากาก อิลุงพลผมเนี่ยก็ไปเดินแจกแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะถูกไหม อันนี้ข้อ 3.1 เนี่ย ถึงแม้ว่าวรรคแรกเขาบอกห้ามไม่ให้จัดงาน เป็นการรวมคนในพื้นที่สาธารณะนะแต่ได้ขออนุญาตแล้วไงนะแล้วในข้อ 3.1 ยังบอกว่าต้องมีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย1 เมตรและสวมหน้ากากอนามัยนะวัดอุณหภูมินะ ก็ทำหมดในงานเมื่อวาน115นางรำนะ ข้อ
อืม
3.2 ห้ามมิให้มีจากการจัดการประชุมสัมมนาการจัดเลี้ยงทุกประเภทมันก็ไม่มีนี่
อืมค่ะค่ะ
นะฮะ มันก็ไม่มีข้อ 3.3 ส่วนเรื่องการที่กำกับ ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้นัยยะน่าจะความหมายถึงเช่นอุทยานแห่งชาติที่เปิดให้คนเข้าชมเข้าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ให้ปฏิบัติตามมาตรฐาน มาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด รวมทั้งห้ามมิให้มีการบริโภคสุราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบริเวณดังกล่าวจริงๆในอุทยานแห่งชาติทุกที่เขาห้ามอยู่แล้วครับเรื่องบริโภคสุราสูบบุหรี่ด้วยดื่มเหล้าในอุทยานแห่งชาติไม่ได้นะ
ค่ะ
สูบบุหรี่ด้วยนะ เจ้าพนักงานอุทยานตรวจพบมีโทษปรับ 2,000 บาทนะฝากเป็นความรู้
ค่ะ
ผมเนี่ยตัวติดบุหรี่เวลาผมจะสูบบุหรี่ในอุทยานแห่งชาตินะพี่
อืม
ผมต้องมุดเข้าไปในรถผมนะนั่งสูบบุหรี่ในรถตัวเองนะเอาจริงๆนะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่คุณไปเดินสูบบุหรี่ระเหยลอยชายคุณติดโดนทันทีนะ
<chuckles>
โดนปรับเต็มอัตราด้วย นะ 2,000 บาทเตรียมไว้เลยบุหรี่หนึ่งมวน
อืม
อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็มีแค่นี้ในหนังสือคำสั่ง3หน้ากระดาษ A4 สาระใจสาระหลักใหญ่ใจความมีแค่นี้
ค่ะ
นะฮะ
อ่า
แล้วข่าวลือก็คือข่าวลือเท่านั้นเอง
งั้นก็อันที่ผ่านมาเป็นข่าวลือเนาะอันนี้เป็นข่าวจริงเนาะเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนปกใหม่อันนี้จะทำเป็นอัปเดตเดี๋ยวพี่จะไปทำเป็นคลิปนะคะจะตัดออกมาเป็นคลิปแล้วเอา
ครับผม
ขออนุญาตเอาภาพ่
ใช
ขออนุญาตเอาภาพดาบเข้ามาอยู่ในคลิปด้วยนะคะเพราะว่าพี่จะได้คนจะได้รู้ว่าเสียงเป็นเสียงดาบมาชี้แจงนะคะมันจะดู
ได้เลยครับพี่แล้วพี่บอกเลย
มันจะน่าเชื่อถือ นะคะ
คำสั่งจังหวัดมุกดาหารที่1515นะ
ค่ะ
/2564
ค่ะ
เนี่ยมาตรการการควบคุมโรคเนี่ย
ค่ะ
มีเท่านี้จริงๆนะ
ค่ะค่ะ มาตรการการควบคุมโรคตอนนี้
คงไม่มีอะไรสงสัยแล้วมั้ง
ค่ะเพื่อนๆมีอะไรสงสัยไหมคะสอบถามดาบได้เลยนะคะดาบคะเดี๋ยวตอนนี้พี่ไม่มีปากกาในมืออะเดี๋ยวยังไงพี่รบกวนพี่จะรบกวนไปขอ
เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพส่งให้ทางหลังบ้านนะ
หัว ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจะถ่ายเป็นภาพส่งหลังบ้านให้
แล้ว ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไลฟ์เนี่ยมาอัดมาเป็นคลิปแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตดึงภาพดาบขึ้นมาไว้อยู่เคียงข้างเพราะว่าคนจะได้รู้แล้วก็จะข้อมูลมันจะได้ดูแบบน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับมันคำสั่งห้ามอ่ะคำสั่งทางปกครองมันต้องมีเป็นคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วเหตุถ้าจะอ้างเหตุการณ์ลำเมื่อวานนี้นะฮะแล้วจะมาห้ามวันนี้ห้ามทั้งหมดเลยเนี่ยก็ต้องชี้แจงครับต้องเป็นคำสั่งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมยังฟันธงว่าเป็นข่าวลือ
ค่ะ
ข่าวที่คลาดเคลื่อนคุณย่าแดงยังบอกว่าดูไลฟ์สดก็เห็นตำรวจเขาห้าม
ค่ะ
คือตำรวจห้ามปากเปล่าผมไม่เชื่อ
ค่ะ
เหมือนกันที่ไปบ้านย่าอาชีไป3 ทุ่มผม ก็พอกันแหละ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
นะครับ ผมก็พูดแค่นี้แล้วก็พอกัน
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณมีเอกสารมาเนี่ยคำสั่งโดยตรงมาจากจังหวัดมุกดาหาร ต่อไปนี้ห้ามแม่โสระพีห้ามพ่อปู่ปาริจิตมีการลำทุกประเภทเนี่ยจบอันนี้จบเลยตามนั้น
<chuckles>
แต่อันนี้มันไม่มีเพียงเจ้าพนักงานมาบอกว่าคุยไปคุยมาห้ามหมดเลยอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วถามว่าในคำสั่ง สถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมุกดาหารเนี่ยคนที่จะถูกแต่งตั้งเป็น ไอ้นี่นะเขาเรียกว่า ข้อ2เดี๋ยวนะเปิดแป๊บนึงนะฮะ ข้อ 2.1 นะฮะ ข้อ2ใหญ่เนี่ยให้พนักงานฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกองค์กรปกครองท้องถิ่นปลัดองค์กรปกครองท้องถิ่น ในฐานะเจ้าพนักงานควบคุมโรค ข้อ2ไม่ได้พูดถึงตำรวจแม้แต่คำเดียว เป็นพนักงานควบคุมโรค
ขอบคุณมาก
คนที่จะมีอำนาจบังคับในคำสั่งนี้คือเจ้าพนักงานควบคุมโรค
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอานี้พูดกันแบบตามตัวหนังสือเลย
ค่ะ
นะฮะ
โอ้ดาบเข้ามาทันเวลาพอดีเลยนะคะ <chuckles>
ผมเห็นทุกช่องเลยตอนนี้ไปในทางเดียวกันหมดห้ามลำห้ามโทรไปถามนะว่าเอ้ยใครห้ามลำ
ค่ะ
ผมก็ได้รับข้อยืนยันมาแล้วว่าไม่ได้ไปบอกยาชีเฉยๆว่าอย่าเพิ่งลำเลยตอนนี้เธอ นะก็คุยกันแบบเพื่อนคุยกันเพราะมันมีกระแสข่าวอย่างนี้มันไม่ใช่คำสั่งมาจากราชการมันเป็นการไปบอกข่าวของเพื่อนฝูง
อ๋อ ค่ะ โอ
ว่ากระแส้ข่าวแบบนี้แบบนั้นมานะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งลำเลย
อื ม แบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวมีประเด็นสดมายังไงก็ปล่อยไว้อย่างนั้นไง
ใช่ๆๆ
เนี่ยข้อเสียของการไลฟ์สดนะถ้าสังคมไม่เข้มแข็งพอเนี่ยมันจะตกเป็นเหยื่อกระแสข่าวทันทีเลย
ค่ะๆ โอ้ สุดยอดเลยขอบคุณค่ะ
นะ คือมันสดจริงๆไงมันสดมากๆเลยสดแบบเห็นเหงือกแดงๆเลยไงพูดมาปุ๊บออกไปปั๊บเลยอย่างเงี้ยการกลั่นกรองข้อมูลมันไม่ทันเกิด
<laughs> อืมค่ะใช่ใช่ค่ะขอบคุณค่ะก็ข่าวสารอันไหนที่มันไม่ได้รับการกลั่นกรองและดาบมาไกลท่านก็มากลั่นกรองให้แล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ดีใจจริงๆเลยอะได้เพื่อนๆอยู่ด้วยกันนี่เพื่อนก็แบบหลายคนขอบคุณดาบเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะสดจัดน้องเจมส์บอก <laughs>
นะครับ ถูก ก็ยูทูบเบอร์ทุกช่องแหละก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยไม่ผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิดยูทูบเบอร์ไม่ผิด
เพียงแต่ว่า มันสดจนออกไปตามนั้นน่ะใช่ไหม
อืมค่ะ
พอไปตามนั้นปุ๊บเนี่ยการตรวจทานความข้อเท็จจริงมันไม่ทันไง
ค่ะค่ะ
เนี่ยพอผมได้ข้อเท็จจริงผมก็รีบมาบอกพี่เป็นช่องแรกเลยว่าเป็นอย่างนี้
โอ้โฮ ขอบคุณมากเลยอะ
ผมก็อ้างอิงคำสั่งมุกดาหารนะ 1515/64 นี่แหละ
ค่ะ
หลักใหญ่ความมีเท่านี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณต้องออกคำสั่งมาเปลี่ยนแปลง ห้ามนู้นห้ามนี้ออกคำสั่งด่วนที่สุดมาก็ได้
ค่ะ
ถือมาเลย
ค่ะ
ซึ่งกำนันผู้ใหญ่ก็ยังไม่มีใครได้คำสั่งนี้ แล้วจะมาห้ามแม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันว่าศาลปกครองก็มีนะ
ค่ะ
ผมคุยกับผู้ใหญ่นิ่มพ่อนิ่มแล้วผมคุยกันแล้วพรุ่งนี้ทั้งพ่อนิ่มและก็กำนันจะไปหาในอำเภอเลย
ค่ะ จะไปหานายอำเภอพรุ่งนี้
ไปถามเลยถ้าท่าน ในอำเภอท่านปลัดอาวุโส หัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ท่านยืนยันมานะท่านยืนยันมาก็จบ
ค่ะ
ว่าไม่มีคำสั่งนี้ก็เนี่ยถ้ามันเป็น video conference ได้เนี่ยผมก็จะโชว์คำสั่งปลิวว่อนอยู่ตรงนี้
โอ๊ยจริงๆนะ
ข้อมูลบอกว่าโทรถามท้องที่มาแล้วด้วยก็อย่าเพิ่งไปดราม่าต่อก็รอพรุ่งนี้กำนันกับผู้ใหญ่คือผู้ชี้ขาดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็กระแสข่าวเท่าที่ตรวจสอบได้มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะ <laughs> คุณชัดชนกบอกใช่พูดจริงเรายังเชื่อเลยนะตำรวจพูด
เราก็เชื่อ
นะเดี๋ยวผมบอกไปซื้อหวย948กับ947อีกจะเชื่อไหมเนี่ย
<laughs> ซื้อตาม
นะฮะ
เอออุ๊ยกระจ่างกันตึมเลยนะ <chuckles> กระจ่างกันตึมเลยนะคะตกลงรำได้ใช่ไหมคะตอนนี้ดาบคะ
คือมันตลกอ่ะ ผมมั่นใจว่าลำได้ครับลำได้ลำเลยสนใจไม่ต้องสนใจแต่เอาปลอดภัยที่สุดลำสัก3
รำได้
คนพอ
โอเคค่ะ
ถ้าบอกจะผิดกฎหมายมาตราไหนก็มาว่ากันนะ
ค่ะค่ะค่ะ
มาจับเลย มาจับก็จะถามว่าผิดข้อไหนมาตราไหนก็สู้กันพรบควบคุมโรคเขากำหนดไว้กี่คน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เราอย่าไปเชื่อเพราะเขาเป็นพนักงานราชการมาบอกดิบอกด้วยวาจาผมไม่บอกคุณก็ได้ดิพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม ผมก็ไม่บอกคุณคุณก็ต้องทำตามอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
คือทุกอย่างมันมีระเบียบมีคำสั่ง
ค่ะ
มีกฎเกณฑ์ นะ
อืม
บางทีเขาอาจจะบอกมารับสายร้องเรียนรับโทรศัพท์ร้องเรียนเขาเลยออกมาแจ้งก็เลยสิ้นเรื่อง งั้นก็ไม่ต้องลำซะก็จบ จะได้ไม่มีเรื่องร้องเรียน
อืม อ๋อ
นะครับ
โอเคค่ะเข้าใจ
ก็ถูกร้องเรียนเจ้าหน้าที่ก็เลยออกมาตรวจสอบดูเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ อ๋อถูกร้องเรียนอ๋อมันเป็นอย่างงี้นี่เอง
ผมรู้ด้วยว่าใครร้องเรียนแต่มันพูดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเอาไว้สังคมจัดการกันเองนะครับ
อืม อื ม
เนี่ยหลายอย่างมันพูดมันรู้แต่มันก็พูดไม่ได้ก็ลำบากอยู่ก็เลย
ค่ะ
อยู่แบบกลางๆแบบนี้นะ
ค่ะ
นะครับ
<chuckles> เหมือนพี่เมื่อสักเหมือนพี่เมื่อประมาณสัก2ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่ก็เข้าไปอยู่ในไลฟ์สดของเพื่อนๆเนาะเขาบอกว่าพี่มุดาดูกั๊กๆพี่ก็บอกพี่จะพูดอะไรมากได้ล่ะเดี๋ยวก็กฎหมายมันก็มีคุ้มครองเราอยู่เราไปพูดอะไรมากก็ไม่ได้เรารู้ไม่จริงเราก็เสี่ยงในการพูดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับบางทีเรื่องจริงเราพูดไปก็ไม่ได้เราก็ซวยเอง
ก็ไม่ได้อีก เรื่องจริงเอาไปพูดก็เสี่ยงกับกฎหมายอีกใช่ไหมคะ <chuckles>
ครับผม คำตอบสุดท้ายคือพรุ่งนี้กำนันและผู้ใหญ่จะเข้าไปพบนายอำเภอนะครับ
โอเคค่ะ
และจะได้คำตอบที่เป็นสุดท้าย แต่
สุดท้าย
ในชั้นนี้ขอยืนยันตามคำสั่ง1515เท่านั้นก่อนนะครับ
คำสั่ง1515 นะคะ
แล้ว คือคำสั่งของตำรวจเนี่ยต่อให้เป็นนายร้อยตำรวจไปนะ คำพูดของนายร้อยตำรวจมันจะไปแย้งกับคำสั่งผู้ว่าไม่ได้นะครับ ผู้ว่าราชการใหญ่ที่สุดในจังหวัดนะ
ค่ะ
แม้แต่หัวหน้าตำรวจกกตูมยังต้องทำความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดนะ
ค่ะ
ผมจะบอกให้ตามระเบียบการปกครองเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อมันเป็นอย่างงี้เหรอ
ในช่องไลฟ์สดของผู้ใหญ่ของบ้านพ่อนิ่มกกอกท่านก็ชี้แจงไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ว่าเป็นการส่วนตัว
อ๋อ
บอยไปบอก ย่าชี้เป็นการส่วนตัวเอง
ค่ะ
นะฮะไปบอกเองว่ามันมีกระแสข่าวนี้เธอหยุดลำก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ก็แค่นั้นเองนะครับ
อ๋อนะคะแล้วตกลงจะหยุดอีกนานไหมคะเด็กๆเนี่ยก็คงจะหารายได้
ไม่อะผมว่าพรุ่งนี้บ่ายๆลำต่อได้แล้วเพราะผู้ใหญ่นี่เองก็ร้อนใจนะเรื่องนี้มันมีกระแสข่าวมา
โอเค โอเคค่ะ
ได้ยังไงผู้ใหญ่ไลฟ์แล้วนะเห็นไหม
อาผู้ใหญ่ไลฟ์แล้ว
พี่สุชีพ ถ้าผู้ใหญ่ไลฟ์แล้วผมก็จะขอยุติสายเพียงเท่านี้นะ
โอเค ค่ะไปดูแลผู้ใหญ่
เดี๋ยวจะไปคุยกันกับใช่ครับผมนะ
ค่ะแล้วพี่จะได้มาตัดคลิปนะคะ
เดี๋ยวครับพี่รุจิลาบอกนายอำเภอก็ใหญ่กว่าผู้กำกับถูกต้องครับถูกต้องครับถ้าเอาระเบียบราชการมากลางนายอำเภอใหญ่กว่า
อ๋อเหรออืม
เพราะว่าผู้กำกับก็แค่เป็นหัวหน้าสถานีในอำเภอ นายอำเภอจะควบคุมทั้งส่วนราชการทั้งหมดในอำเภอเป็นความรู้ครับถูกต้องครับยืนยันตามนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคนะครับไว้พูดคุยกันวันหน้าคราวหน้านะครับผม
ค่ะค่ะ
กราบสวัสดีพี่มุดาและก็พี่ๆทุกๆท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณดาบมากค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณดาบมาไกลนะคะที่มาให้ความกระจ่างในครั้งนี้นะขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ